เรื่องดีๆ Recap
ยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือค่ะซึ่งถึงแม้ว่าบางพื้นที่เนี่ยน้ำเริ่มที่จะลดระดับลงบ้างแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าหลายพื้นที่น้ำยังคงท่วมสูงนะคะแล้วก็หลายพื้นที่ค่ะยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของปริมาณน้ำถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาเพิ่มเติมเนี่ยก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องอยู่ค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะเป็นการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมค่ะซึ่งจะบอกว่าคนที่ลงไปช่วยเหลือเนี่ยตัวเองก็เป็นผู้ประสบภัยด้วยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือภาพการลงพื้นที่ค่ะของกู้ภัยเซเว่นพร้อมด้วยจิตสาธารณะ ซีพีออล์ ค่ะซึ่งก็นำทีมเรือเจ็ตสกีพร้อมด้วยเรือท้องแบนลงพื้นที่ค่ะซึ่งจากภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่ที่เขาลงไปเนี่ยเป็นพื้นที่ที่น้ำค่อนข้างที่จะท่วมสูงอยู่และบางพื้นที่ก็คือแบบมีกระแสน้ำที่เชี่ยวแรงค่ะดังนั้นการที่นำเรือเจ็ตสกีไปแบบนี้ค่ะก็จะทำให้ความช่วยเหลือไปถึงผู้ประสบภัยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็เรียกว่านำข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นของอุปโภคบริโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มต่างๆที่จำเป็นเนี่ยไปมอบแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่น้ำท่วมก็คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือในตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรงแล้วก็ศูนย์อพยพโรงเรียนบ้านสันติพิทยาคารตำบลวัดเกาะอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
กล่องขาวๆแล้ว มองเข้าไปลึกๆนะครับ จะพบว่ามีประชาชนติดค้างอยู่ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ช่อง
ซึ่งต้องบอกว่าคุณผู้ชมคะนอกเหนือจากการลงพื้นที่ในจังหวัดสุโขทัยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะก่อนหน้านี้ค่ะทีมกู้ภัยเซเว่นพร้อมด้วยจิตสาธารณะ ซีพีออล์ ค่ะก็คือได้มีการลงพื้นที่ไปส่งมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องในพื้นที่ต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือมาแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดน่านแล้วก็ยังมีการลงพื้นที่นะคะไปช่วยกันลำเลียงผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่รวมทั้งลงไปช่วยฟื้นฟูค่ะเพราะว่าพอน้ำลดแล้วใช่ไหมคะมีหลายพื้นที่ที่จำเป็นมากๆที่จะต้องไปช่วยกันทำความสะอาดค่ะมีการลงไปฟื้นฟูที่บริเวณวัดสุวรรณารามแล้วก็ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดแพร่ด้วยซึ่งภารกิจเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจที่สำคัญมากๆที่ทาง ซีพีออล์ เนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็เป็นไปตามปณิธานองค์กร Giving and Sharing ค่ะอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับ ซีพีออล์ นะคะนอกจากจะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมจากภาพก็จะเห็นว่า เป็นผู้ประสบภัยด้วยนะคะ เพราะว่าก็ต้องยอมรับในหลายพื้นที่เนี่ยเซเว่นเองก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยในทุกๆพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางเซเว่นแล้วก็พนักงานทุกๆคนเลยนะคะ ที่ทำงานให้กับเซเว่นค่ะ นอกเหนือไปจากเรื่องราวของความช่วยเหลือค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้หลังจากมีการเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ค่ะ หลายๆคนก็เข้ามาชื่นชมกันเยอะเลยนะคะสำหรับทีมกู้ภัยทีมอาสาที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน รวมทั้งมีการส่งกำลังใจไปให้ผู้ประสบภัยในหลาย ๆ พื้นที่ นอกจากนี้นะคะ ยังมีคนเข้าไปคอมเมนต์บอกด้วยว่าทางทีมกู้ภัยของทาง ซีพีออล์ เนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันจริง ๆ ค่ะ
เรื่องดีๆ Recap
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระบันเทิงครบรสทุกช่องทางของไทยนิวส์นะคะ